วันนี้นะคะเรามาเที่ยวกันที่ซาฟารีเวิลด์
วันที่หนึ่งมกราคมหกห้า
วันหนึ่งมกรา ว้าว พาน้องเคทีมาต้อนรับปีใหม่ ว้าว เคทีว่าอูช้าง
ช้าง
Elephant เราไปดูกันเลย
ตอนนี้เคที สองขวบสิบเก้าวัน
ไปเลยเลย มาแล้ว วันนี้เรามาเข้าที่มารีนปาร์คน้องเคทียังไม่เคยมานะคะ ยังไม่เคยมากันเลย
ป๊าป๊าก็เคยมาแต่มาตอนเด็กจำไม่ได้แล้ว
นี่ได้ตั๋วนะ ตั๋วครับ เดินเข้ากันแล้วนี่ตั๋วนะครับ นี่ วันนี้เราคงจะได้ดูปลาโลมานะคะ ว้าว สวยจังเลย
วัดไหนวัดวัดวัด
ว้า ว
เลย
ไหนนกแก้วลูก นกแก้วอยู่ไหนครับ
ไหนวัดไหนวัด
ชี้ชี้
นกแก้วอยู่ไหน
ไหนชี้น้องแก้ว
Parrot good ใช่
ก็พาไปอ่ะ
โอ้โห ม้าแคะนะครับ ว้า
โอเค
ว ม้าแคะครับ
พี่แบมอีกพาไปเมื่อวานเนี้ยพี่แบมพาไป
น้องเคทีม้าแคะไหน horse ม้าอยู่ไหนลูกชี้ good โอ้ย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไป
เคที happy อะลูก
มาเร็ว
โอ้โห
นี่เดี๋ยวนี้มา เอ้ายังไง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 
สวัสดีครับก่อนเลย
ยังไงแล้ว
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับโอเค
นี่สวัสดี
สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วเคที
เอ๊ะแล้วแต่แต่แต่
ดูดู high five high five แล้ว
ไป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 
high five
ไปไปไปเลยไป
เจ๊เจ๊
ไป
โอ้โห นั่งชิงช้ากับป้าป้าลูก
ได้ลูกนะ โอเคอ่ะ
Jingle bell, jingle all the way
เอาไปจะ นั่งถือถ่าย
Yeah.
all the fire ว้าว คุณยายเคยมาไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไหนหน้าหันหน้ามาหน่อยสิ เออ
ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกหนูก็ไม่เคยมาเนาะ
อ่าถ้าถ้าเดินอย่างเงี้ยไม่เคยแต่ว่ารอบนอกป่า อ๋อมีหมวกด้วยไหนแล้วเคยที่หมวก
โอ้โห นก มาวัวทะเลนะคะ วัวทะเล มา go go
ปลาก่อน
ว้าว
ไหน
ใช่ลูก เคทีวัวทะเลลูก โอ้โห เคทีโอ้โหอย่างเงี้ย
โอ้ทะเลเลย
ใช่ไหม คะ เคทีเขาดูใน YouTube เขากลัวพี่คนนี้นะคะ
อืมแล้วก็มาเจอ
แล้วพอมาเจอของจริงก็กลัวเหมือนกันเลยน่าสงสารมากๆเลย
ร้องเลย
โอ้โห
โอ้โห ลูก one two
Flamingo.
เออ
Uh, Flamingo เคทีโก
โอ้โห ตื่นเต้น
เนาะอ่ะ เคทีมาดู Flamingo เลย
โอ้
อุ้ย
โอ๊ยมด โอ้
Flamingo. There's a flamingo.
โอ้
Flamingo.
มันคือตัวอะไรลูกมันคือนกใช่ไหมครับ Big Bird เหรอ ตรงไหนอีกตรงไหนมีนกอีก โอ้แล้วมันก็มีนกเหรอ โอ้ตรงไหน Big Bird อยู่ไหนไว้คือ Big Bird ไว้คือ
นี่ลุงกับหลานคุยกันนะคะ ลุงกับหลานคุยกัน โอ้ ตอนนี้เรามาถึงที่ศาลาเลี้ยงยีราฟแล้วป๊าป๊า เราจะมาให้อาหารยีราฟกันนี
อันนี้ที่เราขับรถไปแล้วเราจะเห็น
่ ใช
ยีราฟนะ
่ นี่มีน้องเคทีกับคุณลุงอยู่ด้วยและคุณยายด้วย ไป
เห็นหุ่นตรงนั้นไหมสีดำๆอ่ะไม่กลัวนะ
ไม่เห็น ไม่กลัวเขากลัวตัวเดียว
เออ กลัวตัวนั้นตัวเดียว
บอกแล้วแปลว่าต้องมีอะไรหรือเปล่า เราจะมาให้อาหารยีราฟกันนะคะ
ต้นมันต้องซื้ออย่างนี้ละต้น
นี่
ต้องซื้ออย่างนั้นแล้วนะต้นจริงๆนะ
Banana
น้องเคทีว้า
ป๊าป๊ามันไม่กลัวเลยว่ะ
ว
ไปคนเดียว
ยีราฟน้องเคทีให้อาหารยีราฟ
ดูเขาแย่งเลยตัวนี้แย่ง
อ่าป๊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 าทำให้นะคะป๊าป๊าจิ้มให้
โอเค อ่าไป
ลิ้นมันยาว
ยีราฟเลยไม่เอาอันนี้เขาจะกินแครอทเขาเลือก
เคทีคะ นี่นี่ตัวเล็กนี่เคทีนี่นี่ตัวเล็กนี่
เลือกโอเคเอาไปไปเลยเลย ครับเอาครับครับผม
เซลฟี่ยังไงดีอ่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ได้ครับได้ครับโอ้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ว้า
โอ
ว
้
ไม่ต้องเข้ามาเลย
ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณเช่นกันครับ
อู้นี่
เคทีมาลูกมา นี่
เออให้ป๊าจิ้มด้วย
ดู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 ยีราฟ
ยีราฟ
เอาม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 าลูกมามา
อื ม
เอาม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 า
โอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
เออ
อ้าว อันนี้เก็บไม้นี้เก็บมา
เออ
อ้าว
ไม่ที่เก็บอ่ะ นี่
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ใส่ไว้ในนั้นน่ะ
ถ้าไอ้กระดาษทิชชู่ไปไหนอะ
เอออ๋อ
มีคลิปอยู่นะเนี่ย มีคลิปอยู่นะเนี่ย โอ้โห หิมะตกด้วย ว้าว เคทีป้อนแล้ว
โด เดี๋ยวนี้ ออมจมกินออมจมกินออมจมกิน
อืม มาแล้วเฮ้ยดูกวักมือเรียกมาแล้ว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  อืมอ่ะ
วางตรงนี้วางตรงนี้เลย
มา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  อื
โอเค so good
ม good ดูป๊าป๊าด้วยสิโอ้โหป๊าป๊าก็ให้โอ้โห
เกลี้ยงเลยหมดแล้ว
เกลี้ยงแล้วโอ้ มาใหม่แล้วเนี่ย เดินอย่างเก๋าเลยนะครับ อันนี้คือนกคาโซวารีนะคะ โอ้โห ไหนนกอยู่ไหนลูก นั่นไง
ไปทางโน้นตรงนี้คนไม่มีเดิน
ไป go go
เออไม่มีคนเดินนะ
ไปทีครับเม่นยักษ์
เฮ้ยไม่มีจริงเหรอ
ไม่เหรอ
จริงๆ ไหนเม่นอยู่ไหนลูกชี้สิเม่นอยู่ไหน
โอ้ ไม่เคยเห็น
เย้
อ้ายน่ารักอ่ะ มันมีเม่นแคะด้วยนะ
อันนี้เม่นยักษ์โอเคอ่ะ
อย่าให้ตก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเคที
สวัสดีคุณลิง
ป้าอย่าบังลูก
อ่า
ลิงอะไร
อ่า
สวัสดีคุณลิง
เอ่ย
สวัสดีครับโอเคแค่ที่โชว์อสุรเกะใส่พี่ลิงเลย
เอ้ นี่
ลิงเขียวลิงนะ
โอ้
ตีกันเลย เนี่ยเมื่อกี้มีมาสองตัวที่ตีกันเฮ้ยมาเด้มาเด้
สวยนะเนี่ยถ่ายรูปสวยนะเนี่ย
ระวังมันเยี่ยวใส่นะ
โอ
มาเลยมาเลยอย่างเงี้ยมาบอกมาเลย
้
นี่ไง
เคทีไหน snake ลูก
นี่อาชี้เห็นนะ
เฮ้ยรู้ด้วยเนี่ยรู้ได้ไง
โอ้
เป็นอ่างเลยเหมือนอ่าง
งูหลามทอง
อุ้ยมันนอนมันอ่ะ
กระซิกกระซิกงูซิกกระซิกงูซิกกระซิกงูเลย
นี่นะคะ เรากำลังเดินนะคะ เดี๋ยวไปดูโลมาโชว์นะคะ โดย ป้ากับน้องเคทีแล้วก็คุณลุง นี่ เดินดูกันดีกว่า จะเป็นยังไงนะ ว้าฮิปโปโปเตมัส เต็มเลย น้องเคทีนะครับ กำลังเดินกันไป ดูโชว์กันเถอะ ว้าวเคทีเจอเพื่อนแล้วนี่ไง tiger เสือเหมือนเสื้อเคทีเลย ไหน tiger อยู่ไหนลูก
Tiger
tiger ว้า
Tiger
ว tiger
Tiger อัปปะคา
เสือ ว้าว ตัวเบ้อเริ่มเลย
ฮัลโหลบ๊ายบายก่อน
เบาๆเบาๆเบาๆ bye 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 พี่แล้ว
บ๊ายบายเอ
โอ้ยสวัสดีพี่เลย
อ
สวัสดีพี่
เออพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
สวัสดีพี่ สวัสดีพี่ใหญ่เลยเคทีชอบมากเลยอ่ะ สวัสดีครับ โอ้โห คุยกันนะคะ เป็นเพื่อนกัน อันแหน่มีเก๊กด้วย โอ้โห bye bye พี่กันน้องเคที
บ๊ายบายก่อนแล้ว
โอ้โห bye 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 พี่ๆเขากลับบ้านลูก
บ๊ายบาย
เดี๋ยวร้องตามอีกโอ้โห เขินทุกคนพี่ bye bye กัน โอ้
เออ
bye bye เออรักกัน
เออเราไม่ยอมให้ไปด้วย เออ
อ๋ออีกตัวนึงอีกตัวนึงเพดีบอกอีกตัวนึงอีกคนนึง อู้ อีกคนนึง ชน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 
เบรกเบรกเลยเบรก
ระวังระวัง
เบรก
ขอทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ผิด stop it ชน
stop เดย์บอก stop จับมือ shake hand high five แล้ว
เอ้ยบ๊ายบายไป
ไปไปดูรถ เคทีรออยู่เคทีรออยู่เคทีแล้วสวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับโอเคฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลเธอถ่ายถ่ายดิ
สวัสดีครับ
เสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับ
เรามา
ขอบคุณมากครับ เล็กๆน้อยๆจาก
มา โอ้โห ตบมือเลย เอ้ย อ่า ให้กำลังใจดีมาก
โอเคโอเค เออยืนยืนตรงนี้เลยเออยืนดูยืนดูเลยเออยืนตรงนี้
โอ้ยน้ำลึกมากอะเนี่ย โอ้โห กำลังใจดีจัง นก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  ใช่เขาเตะบอลลูกเหมือนเคทีอ่ะ ว้าว ว้าว บอลไปไหนนะ
บอลไปไหนลูก
ทีนี้ไม่ดูนะฮะ ไปดูแบบไม่ธรรมดากันบ้าง
มาค่ะสูงสูงกลางงานกันเลยทีเดียวผู้ชม
นี่คือ Rocket Show one two three four five six yeah โอ้โห ยังกับค่ายหนึ่งบริษัทหนึ่งที่สร้างจรวดขึ้นไปเลย
คุณยายเห็นเปล่าดูดิคุณยายเห็นหรือเปล่า
เออตอนตอนลงมานะ เท่มากเลยฮะ เอาปรบมือกับเขาก่อนเลยครับ
ช่วงต่อไปดีกว่าค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเราส่งไปทักทายแบบใกล้ชิดใกล้ชิดกันสักนิดหนึ่ง
อ๋อแบบใกล้ชิดเลยเตรียมมือถือไว้ครับท่านผู้ชมฮะครับพร้อมแล้ว
จ้ะ
นับหนึ่ง
เก้าเก้า
Thank you
เอ้ยไม่แพง
Спасибо
ปากกาปากกา
ขอบคุณ
ชุกรอ
bye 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 แล้ว
อ่ะต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกพี่น้องชาวไทยทุกครอบครัวนะครับผมขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในการ
เคที bye bye รอถ่ายรูปกับปลาโลมานะคะ ที่ Safari World สั่งลุง อืม ขอบคุณครับก่อนเร็วเคทีขอบคุณครับคุณลุงก่อน
หิวแล้วล่ะเชื่อไหม ได้เวลานี้มาเก็บใบไม้กินแล้วอ่ะใบไม้หล่นอยู่ต้นเก็บกิน
อืม
เอาหมดนะ
อืม
หลอกลุงอะหลอกลุงนกถึง ตอนกินก็จะเปิดไฟมันไหมคะ
อืม อืม อ้าวมันมีแฟลชเหรอ
TikTok No no
No no no
งั้นหม่ำให้หมด
อืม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 
หม่ำ
อ่ะมาหมดอืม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 
เอาอีกเอาอีก
ลูกดิฉันหิวมาจากไหนคะ
ไม่ได้ทานข้าวมาสามวัน
ไม่ได้ทานข้าวมาสามปีเหรอคะ
งำงำงำ
อืมงำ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  สภาพ ความนอนดิ้นของน้องเคทีค่ะ นอนทับมาร้อน เด็กขี้ร้อน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเคทีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย